สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ Thai Machine วันนี้เราจะพูดถึงรถซีดานที่หลายคนทั้งรักทั้งกลัวในเวลาเดียวกัน นี่คือเหตุผลที่ผู้คนกลัว Honda Accord สองพันยี่สิบหก ในประเทศไทยหลายคนอาจสงสัยว่า Accord เป็นรถที่มีชื่อเสียงมายาวนานภาพลักษณ์ดีขับสบายเทคโนโลยีครบแล้วทำไมต้อง กลัว ด้วย คลิปนี้เราจะพาไปเจาะลึกทุกมิติ ทั้งดีไซน์สมรรถนะการขับขี่จริงในประเทศไทยอัตราสิ้นเปลืองเทคโนโลยีความคุ้มค่าราคาจำหน่ายปี สองพันยี่สิบหก รวมถึงเหตุผลที่ทำให้คู่แข่งต้องหวั่น และทำไมบางคนถึงลังเลก่อนตัดสินใจซื้อ เริ่มจากภาพรวมก่อน Honda Accord สองพันยี่สิบหก ในไทยยังคงมาในรูปแบบซีดานขนาด Dsegment ที่เน้นความหรูหราความสบายและเทคโนโลยีไฮบริด e:HEV เป็นหลักดีไซน์ภายนอกถูกปรับให้ดูเรียบหรูขึ้น เส้นสายตัวรถสะอาดตากระจังหน้าทรงใหม่ที่ดูทันสมัย ไฟหน้าเลดดีไซน์เรียวบางทำให้ภาพลักษณ์ดูผู้ใหญ่สุขุมแต่แฝงความสปอร์ตในรายละเอียดล้ออัลลอยขนาดใหญ่ เหตุผลแรกที่ผู้คน กลัว Honda Accord คือเรื่องภาพลักษณ์ความเป็นรถผู้บริหาร รถที่ดูแพงดูภูมิฐานทำให้หลายคนรู้สึกว่ามันเกินความจำเป็น หรือกลัวว่าจะดูแก่เกินไปสำหรับวัยทำงานรุ่นใหม่ แต่ความจริงแล้ว Accord สองพันยี่สิบหก พยายามปรับภาพลักษณ์ให้ดูทันสมัยขึ้น ภายในห้องโดยสารออกแบบเรียบหรู มีหน้าจอกลางขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมาตรวัดดิจิทัลเต็มรูปแบบวัสดุสัมผัสนุ่มทั้งคอนโซลและแผงประตู อีกเหตุผลที่หลายคนกลัวคือเรื่อง ราคา ในปี สองพันยี่สิบหก Honda Accord e:HEV ในประเทศไทยคาดว่าจะมีราคาประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดแปด ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยตัวเลขนี้ทำให้บางคนลังเลเพราะในช่วงราคาเดียวกันมีทั้ง เอส ยู วี และรถยุโรปบางรุ่นให้เลือกแต่สิ่งที่ Accord ให้กลับมาคือความนุ่มนวลความเงียบและความประหยัดแบบไฮบริดที่พิสูจน์แล้วในตลาดไทย มาดูเรื่องสมรรถนะกันบ้าง Accord สองพันยี่สิบหก ในไทยใช้ระบบขับเคลื่อนไฮบริด e:HEV เครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมที่เพียงพอสำหรับการใช้งานทั้งในเมืองและทางไกล อัตราเร่งช่วงต้นตอบสนองดีมากเพราะแรงบิดจากมอเตอร์ไฟฟ้ามาทันทีที่เหยียบคันเร่ง ทำให้การออกตัวในเมืองรู้สึกคล่องตัว แม้ตัวรถจะมีขนาดใหญ่ อัตราเร่งศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ทำได้ในระดับประมาณ เจ็ดถึงแปด วินาที ซึ่งถือว่าเร็วสำหรับรถซีดานไฮบริดขนาดนี้ การเร่งแซงบนทางด่วนทำได้มั่นใจ ระบบเกียร์ อี ซี วี ที ทำงานเรียบเนียนไม่มีอาการกระตุกแต่บางคนอาจรู้สึกว่ารอบเครื่องยนต์สูงเวลา kick down ซึ่งเป็นลักษณะปกติของระบบไฮบริดแบบนี้ ช่วงล่างคือจุดแข็งสำคัญของ Accord ความนุ่มนวลในการซับแรงสะเทือนบนถนนเมืองไทยที่มีทั้งผิวถนนเรียบ หลุมบ่อหรือรอยต่อสะพานทำได้ดีมากการเก็บเสียงในห้องโดยสารยอดเยี่ยม เสียงลมเสียงถนนถูกควบคุมได้ดีทำให้การเดินทางใกล้สบายเหมาะกับการใช้งานเป็นรถครอบครัวหรือรถผู้บริหาร พวงมาลัยให้น้ำหนักกำลังดีควบคุมง่ายในเมืองและมั่นคงที่ความเร็วสูงเข้าโค้งด้วยความมั่นใจตัวรถมีความสมดุลไม่โยนตัวมากเกินไปนี่คืออีกเหตุผลที่คู่แข่งในกลุ่มเดียวกันต้องกลัว เพราะ Accord ให้ความสบายแบบรถยุโรปในราคาที่จับต้องได้ง่ายกว่า เรื่องอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเป็นอีกจุดที่ทำให้หลายคนประหลาดใจ Accord E H E V สามารถทำตัวเลขเฉลี่ยได้ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม กิโลเมตร ลิตรในการใช้งานจริงในประเทศไทยหากขับในเมืองที่การจราจรติดขัด ระบบไฮบริดจะช่วยประหยัดได้มาก เพราะรถสามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าในบางช่วง ลดการใช้น้ำมันอย่างเห็นได้ชัด ด้านความปลอดภัย Honda SENSING ยังคงให้มาเต็มระบบไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแปรผันตามรถคันหน้า ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนมุมอับสายตา และถุงลมนิรภัยรอบคันสิ่งเหล่านี้ทำให้ Accord เป็นรถที่เหมาะกับครอบครัวและสร้างความมั่นใจทุกการเดินทาง แล้วทำไมบางคนถึงยังกลัวอยู่ คำตอบหนึ่งคือการเปลี่ยนแปลงของตลาด ปัจจุบันคนไทยนิยม เอส ยู วี มากขึ้นทำให้ซีดานขนาดใหญ่ดูเหมือนจะไม่ใช่ตัวเลือกหลัก หลายคนกลัวว่าซื้อไปแล้วว่าจะขายต่อยาก แต่ในความเป็นจริง Accord ยังมีมูลค่าขายต่อที่ดีเพราะเป็นรุ่นที่มีฐานลูกค้าแน่น และชื่อเสียงเรื่องความทนทาน อีกเหตุผลคือความกลัวเรื่องค่าบำรุงรักษาระบบไฮบริด แต่จากประสบการณ์ในตลาดไทยระบบ E H E V ของ Honda มีความเสถียรสูงแบตเตอรี่ไฮบริดมีการรับประกันยาวนาน ช่วยลดความกังวลในระยะยาว เมื่อพูดถึงพื้นที่ภายในห้องโดยสารของ Accord กว้างขวาง เบาะหลังนั่งสบายมีพื้นที่วางขาเหลือเฟือเหมาะสำหรับผู้โดยสารผู้ใหญ่ สาม คน พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายก็เพียงพอสำหรับการเดินทางไกลทั้งครอบครัวในแง่ของคู่แข่งในประเทศไทย เช่น Toyota Camry Hybrid หรือรถยุโรปอย่าง บี เอ็ม ดับเบิลยู สาม Series บางรุ่น Accord อาจไม่ได้เน้นความสปอร์ตจัดจ้านแบบยุโรป แต่ให้ความสมดุลที่ลงตัวทั้งความสบาย ความประหยัด และเทคโนโลยีที่ครบครันสุดท้ายแล้ว เหตุผลที่ผู้คนกลัว Honda Accord อาจไม่ใช่ เพราะมันไม่ดี แต่เพราะมันดีเกินคาดในหลายด้าน มันทำให้คู่แข่งต้องกังวล มันทำให้ผู้ซื้อบางคนลังเล เพราะกลัวตัดสินใจผิดพลาด แต่เมื่อมองภาพรวมทั้งราคาสมรรถนะความประหยัดความสบาย และความปลอดภัย Honda Accord สองพันยี่สิบหก ในประเทศไทยยังคงเป็นหนึ่งในซีดานที่คุ้มค่าที่สุดในกลุ่มคำถามคือ คุณกลัวมันจริง ๆ หรือแค่กลัวว่ามันจะดีกว่าที่คุณคิด ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตาม Thai Machine แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ Thai Machine วันนี้เราจะพูดถึงรถซีดานที่หลายคนทั้งรักทั้งกลัวในเวลาเดียวกัน นี่คือเหตุผลที่ผู้คนกลัว Honda Accord สองพันยี่สิบหก ในประเทศไทยหลายคนอาจสงสัยว่า Accord เป็นรถที่มีชื่อเสียงมายาวนานภาพลักษณ์ดีขับสบายเทคโนโลยีครบแล้วทำไมต้อง กลัว ด้วย คลิปนี้เราจะพาไปเจาะลึกทุกมิติ ทั้งดีไซน์สมรรถนะการขับขี่จริงในประเทศไทยอัตราสิ้นเปลืองเทคโนโลยีความคุ้มค่าราคาจำหน่ายปี สองพันยี่สิบหก รวมถึงเหตุผลที่ทำให้คู่แข่งต้องหวั่น และทำไมบางคนถึงลังเลก่อนตัดสินใจซื้อ เริ่มจากภาพรวมก่อน Honda Accord สองพันยี่สิบหก ในไทยยังคงมาในรูปแบบซีดานขนาด Dsegment ที่เน้นความหรูหราความสบายและเทคโนโลยีไฮบริด e:HEV เป็นหลักดีไซน์ภายนอกถูกปรับให้ดูเรียบหรูขึ้น เส้นสายตัวรถสะอาดตากระจังหน้าทรงใหม่ที่ดูทันสมัย ไฟหน้าเลดดีไซน์เรียวบางทำให้ภาพลักษณ์ดูผู้ใหญ่สุขุมแต่แฝงความสปอร์ตในรายละเอียดล้ออัลลอยขนาดใหญ่ เหตุผลแรกที่ผู้คน กลัว Honda Accord คือเรื่องภาพลักษณ์ความเป็นรถผู้บริหาร รถที่ดูแพงดูภูมิฐานทำให้หลายคนรู้สึกว่ามันเกินความจำเป็น หรือกลัวว่าจะดูแก่เกินไปสำหรับวัยทำงานรุ่นใหม่ แต่ความจริงแล้ว Accord สองพันยี่สิบหก พยายามปรับภาพลักษณ์ให้ดูทันสมัยขึ้น ภายในห้องโดยสารออกแบบเรียบหรู มีหน้าจอกลางขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมาตรวัดดิจิทัลเต็มรูปแบบวัสดุสัมผัสนุ่มทั้งคอนโซลและแผงประตู อีกเหตุผลที่หลายคนกลัวคือเรื่อง ราคา ในปี สองพันยี่สิบหก Honda Accord e:HEV ในประเทศไทยคาดว่าจะมีราคาประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดแปด ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยตัวเลขนี้ทำให้บางคนลังเลเพราะในช่วงราคาเดียวกันมีทั้ง เอส ยู วี และรถยุโรปบางรุ่นให้เลือกแต่สิ่งที่ Accord ให้กลับมาคือความนุ่มนวลความเงียบและความประหยัดแบบไฮบริดที่พิสูจน์แล้วในตลาดไทย มาดูเรื่องสมรรถนะกันบ้าง Accord สองพันยี่สิบหก ในไทยใช้ระบบขับเคลื่อนไฮบริด e:HEV เครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมที่เพียงพอสำหรับการใช้งานทั้งในเมืองและทางไกล อัตราเร่งช่วงต้นตอบสนองดีมากเพราะแรงบิดจากมอเตอร์ไฟฟ้ามาทันทีที่เหยียบคันเร่ง ทำให้การออกตัวในเมืองรู้สึกคล่องตัว แม้ตัวรถจะมีขนาดใหญ่ อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ทำได้ในระดับประมาณ เจ็ดถึงแปด วินาที ซึ่งถือว่าเร็วสำหรับรถซีดานไฮบริดขนาดนี้ การเร่งแซงบนทางด่วนทำได้มั่นใจ ระบบเกียร์ อี ซี วี ที ทำงานเรียบเนียนไม่มีอาการกระตุกแต่บางคนอาจรู้สึกว่ารอบเครื่องยนต์สูงเวลาคิกดาวน์ซึ่งเป็นลักษณะปกติของระบบไฮบริดแบบนี้ ช่วงล่างคือจุดแข็งสำคัญของ Accord ความนุ่มนวลในการซับแรงสะเทือนบนถนนเมืองไทยที่มีทั้งผิวถนนเรียบ หลุมบ่อหรือรอยต่อสะพานทำได้ดีมากการเก็บเสียงในห้องโดยสารยอดเยี่ยม เสียงลมเสียงถนนถูกควบคุมได้ดีทำให้การเดินทางไกลสบายเหมาะกับการใช้งานเป็นรถครอบครัวหรือรถผู้บริหาร พวงมาลัยให้น้ำหนักกำลังดีควบคุมง่ายในเมืองและมั่นคงที่ความเร็วสูงเข้าโค้งด้วยความมั่นใจตัวรถมีความสมดุลไม่โยนตัวมากเกินไปนี่คืออีกเหตุผลที่คู่แข่งในกลุ่มเดียวกันต้องกลัว เพราะ Accord ให้ความสบายแบบรถยุโรปในราคาที่จับต้องได้ง่ายกว่า เรื่องอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเป็นอีกจุดที่ทำให้หลายคนประหลาดใจ Accord e:HEV สามารถทำตัวเลขเฉลี่ยได้ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม กิโลเมตร ลิตรในการใช้งานจริงในประเทศไทยหากขับในเมืองที่การจราจรติดขัด ระบบไฮบริดจะช่วยประหยัดได้มาก เพราะรถสามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าในบางช่วง ลดการใช้น้ำมันอย่างเห็นได้ชัด ด้านความปลอดภัย Honda SENSING ยังคงให้มาเต็มระบบไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแปรผันตามรถคันหน้า ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนมุมอับสายตา และถุงลมนิรภัยรอบคันสิ่งเหล่านี้ทำให้ Accord เป็นรถที่เหมาะกับครอบครัวและสร้างความมั่นใจทุกการเดินทาง แล้วทำไมบางคนถึงยังกลัวอยู่ คำตอบหนึ่งคือการเปลี่ยนแปลงของตลาด ปัจจุบันคนไทยนิยม เอส ยู วี มากขึ้นทำให้ซีดานขนาดใหญ่ดูเหมือนจะไม่ใช่ตัวเลือกหลัก หลายคนกลัวว่าซื้อไปแล้วว่าจะขายต่อยาก แต่ในความเป็นจริง Accord ยังมีมูลค่าขายต่อที่ดีเพราะเป็นรุ่นที่มีฐานลูกค้าแน่น และชื่อเสียงเรื่องความทนทาน อีกเหตุผลคือความกลัวเรื่องค่าบำรุงรักษาระบบไฮบริด แต่จากประสบการณ์ในตลาดไทยระบบ e:HEV ของ Honda มีความเสถียรสูงแบตเตอรี่ไฮบริดมีการรับประกันยาวนาน ช่วยลดความกังวลในระยะยาว เมื่อพูดถึงพื้นที่ภายในห้องโดยสารของ Accord กว้างขวาง เบาะหลังนั่งสบายมีพื้นที่วางขาเหลือเฟือเหมาะสำหรับผู้โดยสารผู้ใหญ่ สาม คน พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายก็เพียงพอสำหรับการเดินทางไกลทั้งครอบครัวในแง่ของคู่แข่งในประเทศไทย เช่น Toyota Camry Hybrid หรือรถยุโรปอย่าง บี เอ็ม ดับเบิลยู สาม Series บางรุ่น Accord อาจไม่ได้เน้นความสปอร์ตจัดจ้านแบบยุโรป แต่ให้ความสมดุลที่ลงตัวทั้งความสบาย ความประหยัด และเทคโนโลยีที่ครบครันสุดท้ายแล้ว เหตุผลที่ผู้คนกลัว Honda Accord อาจไม่ใช่ เพราะมันไม่ดี แต่เพราะมันดีเกินคาดในหลายด้าน มันทำให้คู่แข่งต้องกังวล มันทำให้ผู้ซื้อบางคนลังเล เพราะกลัวตัดสินใจผิดพลาด แต่เมื่อมองภาพรวมทั้งราคาสมรรถนะความประหยัดความสบาย และความปลอดภัย Honda Accord สองพันยี่สิบหก ในประเทศไทยยังคงเป็นหนึ่งในซีดานที่คุ้มค่าที่สุดในกลุ่มคำถามคือ คุณกลัวมันจริง ๆ หรือแค่กลัวว่ามันจะดีกว่าที่คุณคิด ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตาม Thai Machine แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ